ประทับใจทุกรูปเลยครับให้เป็นก้องพระองค์ฐาน มัน สถิตในดวงใจคือตลอดเลยครับนะมันปรับปะเนียน มันส่งคุณค่า มากๆมัน แม้กระทั่ง หนังสือพิมพ์ เล็กๆครับ ที่ผมไปเจอมา ให้เป็นเกี่ยวกับของพระองค์ฐานผมจะเก็บเม็ดหนึ่ง ครับ เนี่ย ครับ ตั้งว่าประทับใจถูกปรับแต่ปรับเนี่ย โกโก้นะครับ เก็บ ช่วยปรับนี่ครับ เก็บ มันนำมาคุณ ลม
เก็บเดือนไหนอะคะ
มกรา กลางกลาง กลางกลาง
ใจอยู่เรื่องกันนะให้เรา
ใส่เสื้อค่ะ มาจากไหนมาจากที่ทำมา
แบ่งกันเลย
จากที่มา
อย่าได้หรอก
ให้ ลูกหลานรุ่นหลัง คือผมใจราชาทัพไม่โตกนะครับนะแต่คือเพื่อก้องพระองค์อยู่ที่ใต้ปานาชิกนี้คือ มันชุดยอดเพิ่งมานะ มัน เขาเป็น ภาพนี้ แต่จำปีพอโทษไม่ได้แต่ภาพนี้ผมจำเชื่อกันตอนไปจุดทหาร โอ้เยี่ยมเยียนชาวบ้าน ที่เป็นชาวโก้อยู่ในทิ้นตุลากันดาน ทางเดิน อะไรคุณต่อไปนี้ผมทำให้ปลอมกันนั้นเลยครับ กับทำบุญตักบาตรได้ทาน แต่ตัวผมเองนี่ครับไปในวัดนั่นแหละตัวเจ้า เก่าๆหน่อย ตึง ตีเลย ตรงไหน ก็นั่นน่ะมันยังยืนตาย
ยังยืนตาย เดี๋ยวท้ายได้ ว่าได้
เออ
ทุกตายแล้ว
อย่าทุกตายอยู่ ให้ดูแล้วเนาะ
ที่จะเลยมาเยี่ยม
ว่า ยังจำกันได้ น้องก็ มาจากไหนนี่ตัวนะครับ
เพราะมัน เป็นต้องเป็นญาติเสียอยู่ตั้งนานเกตเลยเหรอ เกตเสีย
ครับขอบคุณออกมาคุณน้องมาที่นี่เลยวันนี้ซึ่งได้เห็นในเฟซ
กับหานะครับ ตัวนี้ในห้าปีปัก เพราะว่าส่วนมันน่ายากเลยเวลาตัวว่ามานี่ตัวเป็นคนทำเรื่องนั้นนะ
คุณแม่นะ เทศวังเทศ วังเทศไปอย่างไร ไม่มีภาพไหนที่ว่า พิเศษนะทุกภาพดีหมดชอบหมด สวยทุกภาพพอเห็น รอยยิ้มพระองค์ท่านมุมปากนิดๆเนี่ยมัน อุ่นใจยังไงบอกไม่ถูก ทุกอย่างมัน ฝังใจจริงๆจะไม่ลืมไม่ได้หรอกถึงว่า ตัวพระองค์ท่านไม่อยู่กับพวกเราแล้วแต่ท่านสถิตในดวงใจตลอดครับ ไปไหนไม่ได้คิดถึงแต่พระองค์ มัน พอเห็นแล้วมันอบอุ่นครับมันอบอุ่นขึ้นมาเห็นภาพท่านนี่อบอุ่นบางคนมีครับมีต่างชาติมาบางคนเขามาเที่ยวเขาขอขึ้นชมพอเห็นนี่เขายืนสำรวมผมนี่อุ่นใจผมดีใจเลยครับดีใจมากเขาก็บอกว่า คิงภูมิพลนี่ผมนี่ น้ำตาไหลเลยนะน้ำตาไหลเลยพอได้ยินคำพูดเขามายืนสำรวมแล้วเขานั่งแบบเหมือนคนได้ศึกษาตัวพระองค์ท่านเยอะเลยดีใจมากดีใจมาก ครับทุกๆวันที่5ถามว่าระลึกถึงพระองค์ท่านไหม ผมระลึกถึงท่านตลอดแหละครับ ทุกวันก็ว่าได้พอเปิดประตูบ้านเดินผ่านก็ผมต้องมอง พระองค์ท่านภาพฉายาพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านตลอดเลยครับจะคิดถึงพระองค์ท่านตลอดลงทำงานเกี่ยวกับนาข้าวก็คิดถึงพระองค์ท่าน ใช่ท่านเป็นเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินท่านยังเหน็ดเหนื่อยจนเหื่อออกให้เห็นชัดเราเป็น รากหญ้าธรรมดานี่ทำตามท่าน จะดีมีความสุขครับใช่ผมชอบ เลยทำตามตลอดครับผม